สวัสดีครับ หลวงกิจ Channel ครับกิตติมาแล้วครับเอาบ้านมาฝากครับ บ้านหลังนี้ทรงปั้นหยาหลังใหญ่มากร้อยสองตารางเมตรครับมีหนึ่งซุ้มบันไดหนึ่งระเบียง แล้วก็หนึ่งห้องรับแขกสองห้องนอนและสองห้องน้ำในห้องนอนแต่ละห้องครับ หนึ่งห้องครัวครับ บ้านหลังนี้นะครับทรงปั้นหยาหลังคามุงด้วยกระเบื้องไอยรานะครับ นี่มี พื้นที่หนึ่งร้อยสองตารางเมตรแต่ขายลดราคาแล้วครับจากสามล้านห้าแสนบาทลดเหลือสองล้านเก้าแสนบาท นะครับตัวเรือนไม้สักทองทั้งหลังเลย เสาหน้าแปดยกสูงสองเมตร สามสิบกับสองเมตรห้าสิบ ขาดเหลือขอโทษด้วยนะครับ นี่ด้านข้างฝั่งด้านซ้าย นะฮะ นะฮะนี่ฮะตัวเรือนครับสวยงาม ซุ้มบันไดนี่ก็กว้างขวางนะครับ เสาอะเสาสวยมากๆ นะฮะเสาตำหนิน้อยมากเลยครับไม่มีตำหนินะฮะ รอดก็หนาสองนิ้วครับเตะก็หนาสองนิ้วครับ โอเคนะครับนี่คือบ้านของเจ๊ติ๋ม เดี๋ยวเรามาดูภายในบ้านนิดหนึ่งเอาถ่ายไวๆนะ บ้านอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซุ้มบันไดเนี่ยไม่ต้องห่วงอลังการงานสร้างเลยครับ สีฝ้าเพดานเรียบร้อยครับ บันไดนี่มีต้องบทสองช่วงครับ วนขวาครับช่วงแรกห้าขั้นช่วงสองเจ็ดขั้นนะวนไปด้านขวาครับจานพักตรงนี้ก็ไม่ต่ำมา สองเมตรห้าสิบนะ ไม่ต่ำมาสองเมตรห้าสิบ นี่ฝ้าเพดานนะสวยงาม นี่ฮะดูทางขึ้นนะสวยไหม แค่ทางขึ้นก็อลังการงานสร้างแล้วครับ โอเคครับนี่คือบ้านของเจ๊ติ๋ม ผมขึ้นมาแล้วครับเจ็ดขั้นบันไดครับ ข้างล่างนี่หนึ่งเมตรห้าสิบข้างบนเนี่ยหนึ่งเมตรยี่สิบนะ นี่ก็ขึ้นมาแล้วครับนี่ระเบียงครับ สามเมตรห้าสิบคูณสี่นะ ขอโทษทีฮะเมื่อกี้กล้องมันตกผมไม่ตัดนะฮะไม่ตัด ฝ้าเพดานตีแนวเรียบนี่ปลั๊กไฟห้อยไฟไว้แล้ว ทวีทรัพย์เรือนไทยเจ๊ติ๋มครับประตูทางเข้าเป็นประตูกระจก นิรภัยฮะ วงกบประตูหน้าต่างนี่จัดหนักเลยนะท่านผู้ชม ห้องรับแขกกระดาษสี่คูณ สี่คูณสี่เมตรห้าสิบ นะฮะ สี่คูณสี่เมตรห้าสิบ นี่ห้องนอนครับ สี่คูณแปดเมตรครับบ้านหลังนี้นะกว้างสิบสองลึกแปดนะครับ ร้อยสองตารางเมตร นะครับนี่คือห้องนอนใหญ่ครับฝ้าหลุม สองหลุมนะท่านผู้ชมสองหลุม นี่ฮะห้องน้ำอยู่ในตัวเลยครับท่านผู้ชมสองคูณสอง นี่ห้องน้ำนะท่านผู้ชม ฮะเอาไป บางคนไม่ปูพุกกระเบื้องนะฮะบางคนก็เอาตู้นี่ทำเป็นตู้อาบน้ำเลย นะฮะ ห้องน้ำนี่อยู่ในตัวบ้าน มันอยู่ที่เราบริหารจัดการครับ โอเคนะครับออกจากห้องนอนใหญ่และห้องน้ำมาห้องรับแขกตอนนี้ออกมาจากห้องรับแขกจะเข้าห้องครัว ห้องครัวก็สี่เมตรห้าสิบคูณสี่นะนี่ นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะฮะฝ้าหลุมฮะนี่สองไฟสองดวงเลยนะฮะห้องครัวมีตำโต๊ะให้นะเก็บภาชนะข้างล่างเลยครับหน้าต่างก็ข้างหลังสองบานนะฮะนี่ปลั๊กวงปลั๊กไฟพร้อมเสร็จสับ นะฮะเดี๋ยวเราไปห้องนอนอีกห้องครับ ห้องนี้ก็ สามเมตรห้าสิบคูณสี่ฮะ คูณสี่เมตร นี่ฮะท่านผู้ชมดู สี่เมตรห้าสิบคูณสี่เมตรห้าสิบครับประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมสี่เมตรคูณสี่เมตรห้าสิบคูณสี่พูดผิดนิดหนึ่ง นะครับ โอเคครับมีห้องน้ำในตัวด้วยครับ อย่าลืมบอกเจ๊ติ๋มนะครับ หลวงกิต Channel มาฝากบอกว่าดูมาจากกิติแล้วเดี๋ยวก็มีส่วนลดให้ฮะ เดิมลงคลิปไปสามล้านห้าตอนนี้เหลือสองล้านเก้าแสนบาทครับ ใครได้ก่อนโทรมาเลยนะครับบอกเจ๊ติ๋มมาดูมาจากกิตินะต้องลดตามที่บอก สองล้านเก้าแสนบาท อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วันนี้ต้องลาก่อนสวัสดีครับ